สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า มื้อนี้มีหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ มีกล่องพัสดุมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่นมาส่งของจ้าพี่น้อง เมนี่ก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะ ว่าแม่นอีหยังอยู่ในนี่นะคะ เมนี่ก็บ่รู้ เพราะว่าผู้ส่งเพิ่นก็บ่ได้บอกเมนี่เนาะค่ะ ว่าสิส่งหยังมาให้เนาะค่ะ แต่ว่าพออ่านชื่อตรงนี้ก็รู้แล้วค่ะ พี่น้องคะ กะมาลุ้นนำกันนะคะ ว่ามันคืออีหยังค่ะ แกะเลยค่ะพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันนะคะ อันนี้บ่ทันได้แกะเลยค่ะ ใหม่ๆสดๆอีหลีพี่น้องจ้า เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนมาแต่ไส อุ้ย มาจากนะคะ กาญจนบุรีพี่น้อง โอ้ สุด มันคืออีหยัง มันคืออีหยัง แถม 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 ป๊าด พี่น้องจ้า มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ผงปรุงรสน้ำยำขนมจีนพี่น้อง แล้วก็มี อุ้ย ปลาแดกนะคะ แซ่บไหม ว่าซั่นพี่น้องจ้า ปลาแดก อันนี้อะไรเนี่ย น้ำจิ้มสุกี้ของไม้เหมือนกันค่ะ ป๊าด พี่น้องจ้า กะขอขอบพระคุณเด้อค่ะ พี่นั่นเด้อค่ะ พี่นั่นพี่สาวใจดีนะคะ เพิ่นก็ส่งน้ำปลาแดก น้ำสุกี้ แล้วก็อันนี้ละค่ะ เมนี่ก็สิได้ลองเบิ่งได้อค่ะวันนี้ จังใดก็ขอขอบพระคุณพี่นั่นหลายๆเด้อค่ะ เมนี่ที่ฮักแล้วก็เอ็นดูเมนี่นะคะ ขอให้พี่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ขอให้แบบว่าเฮ็ดหยังก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ คันเฮ็ดกิจการก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อค่ะ พี่นั่นค่ะ เมนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ จักเมนี่สิตอบแทนอีหยังค่ะ เมนี่ก็ได้แต่คำอวยพรเนาะค่ะเนาะ ให้พี่สาวรวยๆ ร่ำๆรวยๆเด้อ สุขภาพแข็งแรง อันที่เป็นอยู่นั่นก็ให้หายไปเด้อค่ะ พี่เซาไวๆเด้อ พี่น้องจ้า หลายอีหลีเด้ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ย จะแม่นส่งของมักมา อันนี้น้ำจิ้มสุกี้เนาะ มันน่าอร่อยนะทุกคน เป็นตาแซ่บ แต่ว่าพี่เพิ่นก็บอกอยู่จ้า เพิ่นก็เกริ่นไว้อยู่ว่าสิส่งมาให้กิน ว่าเห็นซุปกินสุกี้มื้อนั้นก็สิแซ่บอยู่บ่จักเนาะจ้าเนาะ ก็มีฮอดซองยำ โอ้ย ก็หลายบาทอยู่เด้นี่พี่น้องจ้า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะ พี่สาว ขอบคุณจากใจจ้า ที่มีอันเมตตานะคะ บ่ว่าผู้ใดค่ะ ส่งเป็นสิ่งของหรือว่าอันอีหยังก็อันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เมนี่ก็ดีใจเบิดค่ะ ดีใจอีหลีค่ะ ที่มีคนฮักคนแพงเนาะค่ะเนาะ กะสิ โอ้ แม่นี่บ่ทันได้เคยซิมเด้อจ้า อันปลาแดกอันนี้ เห็นแต่เขาเจ้าว่าแซ่บว่าซั่น แม่นี่ก็สิได้ลองอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้ สิจัดเลยค่ะ สิแกะจัดเลยนี่ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่นันเด้อค่ะ แล้วก็เอฟซีทั้งทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเมนี่นะคะ บ่ว่าผู้ใดสิส่งเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ หรือว่าสิ่งของนะคะ เมนี่ก็ขอขอบพระคุณทุกคนอีหลีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย